ของลับของผู้หญิงสามารถไล่ปีศาจได้ คุณเคยได้ยินตำนานที่ว่าของลับของผู้หญิงสามารถไล่ปีศาจได้ไหมคะ อาจจะฟังดูแปลกในครั้งแรกที่ได้ยิน แต่เรื่องนี้มีอยู่จริงในตำนานยุโรปโบราณ ตำนานพื้นบ้านของทางยุโรปหลายเรื่อง ได้บอกว่าผู้หญิงมีความสามารถจนเอาชนะปีศาจซาตานได้ ซึ่งก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ตรงที่เคยมีปีศาจที่ได้ใช้ชีวิตกับผู้หญิง แต่ไม่นานปีศาจก็กลัวจนถึงกับต้องวิ่งหนีไป โดยเรื่องราวดังกล่าวนี้มีภาพประกอบที่ถูกวาดขึ้นในศตวรรษที่ 16 โดยนาย
Niccolò Machiavelli.
ซึ่งผลงานนี้มีชื่อว่า
Belfagor Arcidiavolo.
เรื่องราวของมันมีอยู่ว่าปีศาจถูกท้าทายให้ทำบททดสอบต่างๆ ซึ่งปีศาจก็สามารถทำภารกิจได้เกือบทุกอย่าง จนมาถึงบททดสอบสุดท้าย คือการที่ปีศาจเนี่ยต้องไปใช้ชีวิตกับนาย
Twardowski.
ซึ่งเป็นผู้ท้าทายปีศาจเป็นระยะเวลา1 ปี แต่เมื่อเจ้าปีศาจเห็นภรรยาของเขา ก็ถึงกับวิ่งหนีไปเลย เพราะปีศาจเนี่ยไม่คุ้นชินกับร่างกายของผู้หญิง จึงทำให้ในภารกิจครั้งนี้ ปีศาจกลายเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไป อีกทั้งยังมีนิทานพื้นบ้านที่แต่งโดย
Jean de La Fontaine.
เล่าว่าชาวนาได้แข่งกับปีศาจว่าใครจะขุดดินเป็นร่องได้สมบูรณ์กว่ากัน แต่ใครจะไปคิดว่าภรรยาของชาวนาคนนั้นเลือกที่จะเปิดของลับให้กับปีศาจดู และเธอก็หลอกปีศาจว่าสามีของเธอมีแรงจนสามารถใช้กรงเล็บกรีดร่างกายของเธอจนเป็นแผลที่หว่างขาและแยกออกจากกัน ซึ่งปีศาจที่ไม่คุ้นเคยกับร่างกายของผู้หญิงเนี่ยก็ตกใจ และคิดว่าของลับของผู้หญิงนั้นเกิดจากบาดแผลที่รุนแรง ปีศาจจึงตัดสินใจยอมแพ้และวิ่งหนีจากการแข่งขันไป นักประวัติศาสตร์ศิลปะ
Magdalena Łanuszka.
จากโปแลนด์อธิบายว่าความเชื่อนี้เกี่ยวข้องกับพลังการให้กำเนิด หรือการคลอดลูกที่ในอดีตถือว่าเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนั้นสามารถสร้างชีวิตได้ และสิ่งที่ให้ชีวิตก็ขับไล่ความตายและความชั่วร้ายได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นความเชื่อนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องตลก แต่คือภาพแทนของพลังหญิง ในวัฒนธรรมโบราณที่แม้แต่ปีศาจยังไม่สามารถต่อกรได้ สุดท้ายนี้ ถ้ามีเรื่องไหนอยากรู้ คอมเมนต์มาบอก Sanook WiK ไว้ได้เลยนะ